มามาพี่น้องทักทายสบายดีตอนบ่ายเด้อ ไปซื้อตำบริกินและลาบซีดบุนาซะ
<laughs> ชวน
ตำป่าพี่น้องสามสิบห้าพันห้าสิบบาท
อืมแข็งเตะ
ทงห้าสิบบาทพี่น้องป้าให้อร่อยแล้วแกะ ฝนตกสุมเจ้าเบิ้งเนี่ยฮะ
<laughs>
ใครแต่เมียน่ะฝากกันฝนอยู่ในเบาะรถนี่นะเปียกเบิดนี่นะ
เปียกกันแล้วอ่ะ
โอ้ฝนตกพี่น้องเอ้ย เกือบบ่ได้กิน
ทิ้งฮะก็ไปเมื่อกี้นี่
เออ
แม่เป็นโตน้ำอีกแล้วให้ไปเก็บเงิน
บ่ได้กิน
แล้วยังไม่ได้กินของข้าวเช้าไปอีกแล้ว
อืม กล้องจะมันเป็นอย่างอยู่ๆกับบัดแจ้งบัดมือจ้ะพี่น้องเอ้ยอืมแต่แซ่บเลยดิ
ยังไม่กินข้าว ปลาโทไปตาเพชรค่ะปลาโถหลายเติบเลยพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อแซ่บๆมามาพี่น้อง เตรียมกันเด้อมันสิเผ็ด เตรียมน้ำเป๊ปซี่ก่อน
อืม เออเพื่ออาจารย์ อาจารย์เรา
มาเด้อมาเด้อไอ้น้อยกินตามเด้อ กินตามอยู่แล้วพี่น้อง เตรียมมุมเก่าเจ้าเดิมเตรียมเป๊ปซี่มันเผ็ด
คนทำมือแล้ววะ
อืม
คนทำยิ่งได้ได้วะ
ห้ามยี่ลีแหละ มาเด้อสนใจเด้อมากินนำกันเด้อ กล้องกะสิจักสิสังอืมยามัน
เอา
พอจะได้สักเรา ถ้าก็มีหมากตกคู่เลยมันนี่ฮะ
มาเออจะแซ่บอยู่
อืมแต่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยซีมมาเด้ออยากละ
เอากินไป
ตำป่า มันมีเกษตรใส่ในกระถินกันเนาะ
อืม
อืม ไปกันนะ
อืม
ถ้าก็มีหมากตัวผู้นะพี่น้อง
อืม
อืมฮึ
กินบาดเนี่ยฮะ อืม
แซ่บอยู่
อืม
อืมฮึ
<laughs> โอ้โห เออ มัน
มีผักเกษตรจ้ะ
อืม แบบอืม อืม ยอดเลยพี่น้อง เพชรทูซ่า
โอ้โห
อืม อืม
หลายเติบเนาะ
อืม ไม้เหมือน อืม อืม อืมแซ่บ
อืมแซ่บเลยเนาะ
อืม
เต็มถาดบักใหญ่ เอาให้หนังครับ หนังหัว
อืม อืม
อืมหอยขึ้นหยาใช่ไหม
แก่แล้ว ใหญ่ใหญ่
ใส่หอยใส่หน่อไม้ใส่หนัง
อืม ใหญ่เนาะ
ตู้แบ่งพอจ้ะ อืมกินหมดนะ
นะ อืม อันนี้แต่ละ
อืมเออเออ
มันกินตำเนี่ย
เออไหม
อืม
มาเด้อกินตำเด้อ
อืมกินตำ ชวนกินตำชวนกินตำ
อืม
อือหือ มึงดับไปไหมก่อน
พี่หมูมาแต่ไทยนะ เมื่อกี้ผู้บ่าวเขาติดหลายเนาะแล้วเนาะ
อืม
คอยทำบ่คอยมี
หมายว่า
พี่ ทางใหญ่มาพี่ยังลม
เออมีแต่ผู้ว่าจะอายุสิบสามปี
อืม
มักก็มักผู้บ่าวรุ่นใหญ่ได้เห็นว่าเพิ่นอายุสิบสามปีกะ
อืม
มักผู้บ่าวห้องอันมสามมสี่มห้ามหกบ่ได้ค่อยฮะ
อืมเขาบ่มีเขาบ่มีความหักตอนเรียน เฮ้ยจะเรียนจบมาเลย
สิเสียงถึงมสาม
อืม
ออก เราทางเด้อ
สมัยเรียนเนาะ
อืม สิเสียงขึ้นมสามแล้วออก เพราะว่า อันน่ะ ป้ากับพ่อไปนำบ่เมื่อ
อืม น่าจะพูดหลายคนเนาะ
อ่าเผ็ดเอง อือฮึ
เราจะ
กูจะไปใหม่
ตะกี้เนาะเวลาตะกี้ทำตำตำบักหุ่งเนาะ
อืม กินข้าวกัน
อืม ก็คือ
แต่หลังคาเรือนเช้ารุ่งเนี่ย มันกินนำกันเดี๋ยวนี้บ่บ่เหมือนเก่า เนาะต่างคนก็มีเรื่องมีงาน บ่ได้กินชุมนุมมันคือแต่เก่า
คือคอยทำเห็นคอยเอาคลิปลงชูเจ้ามาขอกสิมาถ่ายน้ำลาวก็มีแนวกินขอกสิมาส่วนเรากินไปเนี่ยอืม ก่อนมันมันใกล้กันมันสบาย
อืม
ว่าสิยากมากขี่รถ มีฝนตกสิยากมาก
อืมจ้ะ
มาสอบคู่พี่น้อง
เผ็ดจังเลยพี่น้องเอ้ย สายเติบเนาะ
อืม
อืมพอกินน่ะ
ใส่ข้าวปุ้นมากันละ สองคนก็ไปหมด เขามามักได้นะมักมักมักเล่นนะ มี เอฟ ซี บางคนว่าก็กระแสขิง ก็ก็อยากให้น้องเราดังเออเรายังมีเงินรับเงินเดือนเนาะ ถ้าเราดังก็ดีใจนำ ช่องเขาก็ยังบ่ผ่านปานนี้อยู่ ป้าเสียงกินแบบสี่ แบบสี่สองคนก็หมดเกือบตุกหนึ่ง ตามอีก เขาใส่หนังงัวนำอยู่แล้ว หนังงัวเนี่ยนะ
เพราะว่าพักนึงเพิ่นหยุด หยุดไปเป็นปีแล้วการตำ มันขายแต่น้ำปั้น กับขายอัน
บ่ขายไปพอได้ขายเนาะ หนักอันนี้มันกระทิง
ถามว่าลูกผู้เดียวพอแล้วบ่แอกเลย พอได้เพิ่นว่าเอายังหลายเพิ่นว่า
อืม
อืมธุรกิจคุมื้อนี่เสียแต่เงินเพิ่นว่า อืม พอแล้วผู้เดียวนี่เพิ่นว่า
ลูกเราก็ใหญ่เลยเด้
มันก็มาล่อเนาะล่อก็ล่อแท้ลูกก็ล่อลูกเพิ่นนะ
อืม ลูกก็หล่อ
งามก็งามแท้
แนวไปแนวลาวเนาะ
อืม
แนวหล่อก็หล่อ
หมอทางเขาก็มีแต่ผู้งามเนี่ยบ่มีผู้ขี้ร้าย
อืม
ไปทางระบ้าวเขา
ทางตะคอยมีแต่ผู้เตี้ย นะจ๊ะ เตี้ยได้คนเฮือนตะคอยก็เตี้ย มีแต่เอื้อของผู้เดียวสูง เอื้อวันน่ะสูงได้เนาะ
อืมสูง
อืม
สูงเพียวๆเดี๋ยวเพิ่นก็บ่เพียวแล้วเพิ่นอวบ มาสุนันบ่กล้าทักมัน มากับผัวเลยใส่บาตร
อืม
หลายปีแล้วผ่านมาหั่น
อืม
ลูก ไปกระแพง
มันมาจุดก่อนได้จ้ะจะไปไหน
มันลงวัดลงว่า
วันนั้นมันมาเห็ดบุญอยู่เฮือนทางไหน
อยู่น้ำตาน้อยนี่นะอยู่นา
อืม เท่ากับสองปีนี่ได้มันเมื่อไหน
เขาก็ว่ามันมาอยู่เขาก็ว่าถามอยู่ถามแม่ตัวอยู่
อืม
มาอยู่เด้นะมันบ่เห็นจะบอกเราอยู่นาเขาว่า
อืม
บ่กล้าทักกันหมู่ เพิ่นได้ดีกว่า อายมันนะ อายเด้
เขาก็หาเงินไปเฮาแหละ
อืม ทำแบบนี้มา
พอละเขาทั้งหลาย
แม่น
ต้องเจ้าเพื่อนเจ้าทาน เฮาอยู่เฮากินเนาะ
อืม
เฮายังอยู่ได้นะ
อืม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาซื้ออยู่ซื้อกิน
มันอยู่คนเราบ่ได้ต้องดิ้นรนแล้ว
อืม ต้องหาคุมื้อ
อืม
หอยหัวย้อยก็หยาบๆเนาะ บ่ได้ลวกคืนบ่จัก
อืมมันแจมแข็งบ่
อืม
นั่นลวกข้าวเดียวนึงมั้ง
อืมหลายคนคือแซ่บเนาะ
อืม
ยุ่มๆใส่หลายคนเนาะ
อืม ตั้งแพ้เนี่ย ขี้มูกออกละ
คนบ่มีเวียกพี่น้องเอ้ย คนก็บ่มีเวียก
อืม ไม่ได้ไปใช่หรอก
ไปส่งลูกมาแล้วก็ไม่ได้เห็นหยัง
ไม่ได้ไปใส่ดอกอยู่ในนี่แหละ
แคมซุมแคมซุมเจ้ามักให้คนมาถ่ายกะลาเขาคอมเมนต์บอกข่อยโลดยามข่อยมีโอกาสมีเวลาข้อยก็สิมาหลิ้นนำลาว
เฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ขี้มูกย่อยมาเลย อืม อ่ะกูดับไปใหม่
อืม เพิ่นได้อิ่มแล้วเพิ่นเคลียร์ได้บัดนี้
เอากระต้มโคมมากินก่อน
อืม
กระต้มโคมเขากำนะอ่า
โอ้ยมักเลย
มากป่ะ
อืมฮักก็ว่า ข้อยก็มีอยู่หมกกล้วยฮะมันสิเฮ็ดอยู่ เจ้าเอามาให้ใส่กะล่ะ
อ่าเห็ดกินเราคนร้ายไม่ได้
เออ
นั่นนี่อายืนให้กิน เฮา
อืม
แต่เฮามันทำมาสบาย นะ
อืม
นำแต่ของอยู่ของกินมันยื่นให้
อืม
การบรับผิดชอบทำมาห้ามพร้อม
อืม
แต่แต่มาห้ามบริกินเนาะห้ามมันเผาหน้า
อืมดีเลย
อืม
แน่นอนเลยวะเนาะ
ฝนตกก็ยังลงไปส่งเขาเราห้ามอยู่
อ๋อ อืม
ฝนลินอยู่กับ
น่าสนใจข้าวต้มข้าวก่ำ
อ้าเพชร
เพราะว่าสิเฮ็ดอยู่ ยังบ่ทันเฮ็ดมะกล้วยอื้อข่อยมักได้แหล่ๆไปนี่ค่ะข่อยมักได้
เบิ่ง อืม ไม่เขากำอีกอันนั้น อันยังก็ ดอกกัญชันบอก
ดอกอัญชันเนาะ
อ่า <clears throat> คนนี้ดอกกัญชันเขากำอัญชัน
เออเราก็สั่งเฮ็ดบ่
อืม
ไปนิดบ่เฮ็ด
อืม
ว้าสุดาเผ็ดๆมากินข้าวต้มนี่
พอดีแสบกระเพาะพอดีเช้ากระเพาะ
อืม
อืม อืม
ข่อยมีมะกล้วยอยู่ข่อยว่าสิห่อ
เราเห็ดแบบแบบว่าลูกเรามักกิน
อืมอืม
เราก็มักกินคือกัน แล้วก็ ให้ โอ้ยังช่องช้ำเครือผม
อืม
มันตึง ป้าจะเพชรอะไรพี่น้อง อ้าม
เผ็ดแล้วมากินข้าวต้มอุ่นๆเนาะ
มันเศร้า
อืม
เป็นเฮ็ดบ่ได้หลายดอก
ตุ้ยขึ้นมาอีกแล้วค่ะ
หึ ตุ้ยแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังของเฮากินแล้วนอน อีหยังก็บ่ได้ค่อยนอนเว้นไปแล้วก็ยังตุ้ย
มันขึ้นกับการกินเขา
อืม
บางคน
มาเลย
บางคนกินอะไรกับบ่ตุ้ย
อืมแม่น
บางคนกินอะไรกับตุ้ย
เอาไปกินข้าวรอบดึกเด้กว่าวันที่ตุ้ยฮะ เออตีหนึ่งตีสองยังลุกมากินอยู่ อืม เรื่องว่าเฮากินข้าวบ่ที่ตรงเวลานะ มันแบบว่าแบบว่าสิบโมงจนเป็นตอนข้าวรอบเช้าพี่น้อง เอามาตอนแลงเถอะผัดเจ็ดแปดโมงกลางคืนจะกิน
นี่แบบพี่น้องเอ้ยน้องไอ้จะลุยต่อเนาะเอาล่ะ
อ่ะเช้าเผ็ดก่อน
น้องเพชรก่อน
มันดับไฟใหม่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้เด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตาม ถ้าใครอยากให้ข้อยถ่ายคลิปเออล่ะ
อืม
หลายๆอย่าคอมเมนต์บอกคอยเออล่ะแล้วบ่ได้ให้
อืมคอมเมนต์โลดพี่น้องคอมเมนต์บอกน้องมิ้นโลด
เออ อืม หักแพงกันเลยดีเลยพี่น้องเอ้ยอืมหักแพงกันหลายๆ
อืม ไปมาหาสู่แต่ตอนเพิ่นยังน้อยๆ
ข่อยไปตั้งแต่สมัยข่อยน้อยๆผู้เป็นสาวผู้พี่น้อง
อืม วันนี้อันเอื้อยเพิ่นก็ เป็นหมู่กันน่ะนะ
เป็นหมู่เดียวกัน น้องก็เป็นหมู่น้องอีกเนาะอืมเป็นหมู่กันเจ้าหักแพงกัน
อืม รุ่นรุ่น รุ่นต่อรุ่นกันเลย
รุ่นต่อรุ่นกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บายพี่น้อง
เผ็ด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 .